ทำไมหนูดาวยังไม่นอนครับ
คุณบอกฉันว่าคุณกลับดึก แต่คุณไม่ได้บอกว่าไปไหน แล้วจะให้ฉันหลับลงได้ยังไง
หนูดาวหงุดหงิดผมเรื่องอะไรล่ะครับ
บอกฉันมาว่าคุณไปไหนไปทำอะไรมา
ผมก็บอกหนูดาวไปแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าผมไปทำงาน
แล้วหลังจากทำงานล่ะ
ก็ไปดื่มต่อกับไอ้พิมพ์ไอ้ท็อป
แค่นั้นเหรอ
อืมแค่นั้นครับ
คนโกหก โนเบลบังเอิญไปร้านเดียวกับคุณ แล้วเห็นคุณกับพี่สี พี่สีให้เงินคุณทำไม ฉันถามว่าพี่สีให้เงินคุณทำไม
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับก็ เป็นอย่างที่หนูดาวเห็นนั่นแหละ
เป็นอย่างที่ฉันเห็นแค่นั้นเหรอ
อืม
วายุ เราอยู่ด้วยกันแล้วนะ มีอะไรก็ควรบอกกันไม่ใช่อีกฝ่ายนั่งคิดนั่งเดาไปเองอะ ฉันขอถามคุณอีกครั้ง พี่สิให้เงินคุณทำไม คุณสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่อะ มันเกี่ยวกับพี่วัดหรือเปล่า ฉันถามว่าเกี่ยวกับพี่วัดหรือเปล่า คุณกับพี่สิคิดจะทำอะไรพี่วัด
ที่หนูดาวโมโหเพราะกลัวว่า ผมจะทำอะไรคุณทรงวัฒน์อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีคุณก็ไม่เคยลืมผู้ชายคนนี้ได้เลย
วายุฟังฉันก่อนสิ
ไม่ฟัง ผมยังเป็นผู้ชายที่คุณรักอยู่หรือเปล่า
ทำไมวายุถามแบบนี้ล่ะ
แทนที่คุณจะเชื่อผม คุณกลับไปเชื่อภาพถ่ายที่เพื่อนคุณส่งมาให้ มันแสดงถึงความไม่ไว้ใจในตัวผมทั้งๆที่ผมไว้ใจในตัวคุณน่ะ ครั้งก่อนที่ผมไปทำงานต่างจังหวัดคุณลืมกระเป๋าไว้กับคุณทรงวัฒน์ผมก็ไม่เคยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในภาพถ่าย ผมก็ไม่เคยบอกให้คุณเอาไปทิ้ง มันทำให้ผมรู้สึกยังไงรู้ไหม มันทำให้ผมรู้สึกโง่มันโคตรโง่เลย มันเหมือนผม รักคุณอยู่ฝ่ายเดียวอะ
วายุจะไปไหน
BugabooInter